เจริญพร คล้ายๆห้องเลคเชอร์ หลวงพ่อไม่ได้มาธรรมศาสตร์30 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ตุลา19แต่ก่อนเรียนอยู่จุฬา แต่มาธรรมศาสตร์บ่อย ไม่ได้มาจีบสาวธรรมศาสตร์มาฟังอภิปรายมาเดินขบวน ไม่นึกหรอกว่าที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเขาจะมีการฟังธรรมะกันด้วย นึกว่ามีแต่อภิปราย การเมือง มีใครไม่เคยเจอหลวงพ่อไหมมีไหม โอ้เยอะอย่างนี้ใช้ได้ เป็นหลวงพ่อเบื่อเบื่อพวกหน้าซ้ำๆ ไปไหนนะแล้วก็ไป เราก็ไม่รู้จะเทศอะไรแล้วนะเพราะพวกนี้รู้หมดเลยพอเราขึ้นกอเอ๋ยกอไก่เขาตอบขอไข่อยู่ในเล้าได้ละนะ คนที่ไม่เคยเจอหลวงพ่อใครเคยฟังซีดีไหม มีใครไม่ทั้งไม่เคยเจอไม่เคยฟังซีดีไม่เคยอ่านหนังสือมีไหม หายากนะ จัดว่าเป็นระดับบุคคลที่หายากในประเทศไทย ไม่เคยเจอแล้วไม่แปลกนะแต่ไม่เคยฟังไม่เคยอ่านนี่แปลกแล้ว ตอนนี้ สิ่งที่หลวงพ่อเทศไว้ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนที่ฟังแล้วก็รู้เรื่องนับจำนวนไม่ถ้วนแล้ว พวกเราเริ่มจับหลักของศาสนาพุทธได้แม่นขึ้นแม่นขึ้น เวลาฟังที่หลวงพ่อเทศนะหลวงพ่อจะพยายามอธิบาย ทั้งระบบ ให้เราเห็นภาพทั้งระบบของศาสนาพุทธเลย ตั้งแต่ว่าเราจะ มีศาสนาพุทธไปทำไมนะ ศาสนาพุทธนั่นเป็นสิ่งที่ให้คำตอบกับเราว่าทำยังไงเราจะไม่ทุกข์ และศาสนาพุทธเป็นเรื่องของทุกข์ทั้งนั้นเลย ทำไงเราจะมีชีวิตอย่างไม่ทุกข์ได้ นั้นเราต้องเรียนรู้ ศาสนาพุทธจะสอนนะตั้งแต่ว่า ความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากอะไร ทำยังไงเราจะพ้นจากความทุกข์ได้ เรื่องที่คุยกันก็จะวนเวียนอยู่ในเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย ชีวิตของคนแต่ละคนเกิดมานะก็วนเวียนอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลา แต่บางคนไม่รู้สึกว่าทุกข์ ความจริงแล้วมันทุกข์อยู่ตลอดเวลานะถ้ามีสติจริงๆคอยรู้สึกอยู่นะ เราจะเห็นเลยทั้งกายทั้งใจเนี้ยเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งหมดเลย คำว่าทุกข์ในศาสนาพุทธนะมันไม่ใช่แค่ว่า อกหักเป็นทุกข์ตกงานเป็นทุกข์นะเอนทรานเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เอนทรานเรียกอะไร admit ไม่ได้เป็นทุกข์ไม่ใช่นะไม่ตื้นขนาดนั้น ศาสนาพุทธสอนลึกซึ้งลงไปนะว่าอะไรเป็นทุกข์นะ ท่านบอกโดยย่อขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ขันธ์ทั้งห้าพูดง่ายๆภาษาไทยก็คือกายนี้ใจนี้แหละคือตัวทุกข์ กายนี้ใจนี้เราไปไหนเราก็เอาไปด้วย เมื่อเราไปเอาไปไหนก็เอาไปด้วยนะแล้วเราจะพ้นทุกข์ได้ยังไง บางคนไปมองความทุกข์ตื้นๆนะแค่ว่า ความแก่เป็นทุกข์นะความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ การประสบกับสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์ อยากอะไรแล้วไม่ได้อย่างที่อยากเป็นทุกข์อะไรอย่างนี้ อันนั้นเป็นแค่อาการปรากฏของมันเองถามว่าอะไรเป็นตัวทุกข์ ความทุกข์นะถ้าไม่ใช่กายทุกข์ก็ใจทุกข์ รู้สึกไหมความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่อื่นความทุกข์ไม่ได้อยู่บนเวทีใช่ไหมความทุกข์ไม่ได้อยู่กับไมโครโฟนไม่ได้อยู่กับแก้วน้ำไม่ได้อยู่กับอะไรเลย ความทุกข์อยู่ที่กายกับใจถ้ากายไม่ทุกข์ใจไม่ทุกข์แล้วอะไรจะทุกข์ พระพุทธเจ้าบอกว่ากายนี้ใจนี้แหละตัวทุกข์ แล้วทำยังไงจะพ้นจากมันได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเราไปไหนเราก็เอากายเอาใจไปด้วย ตั้งแต่เกิดมานะก็มีกายมีใจไปไหนก็พาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็ไปด้วยกันแล้วก็จะหนีไปได้ยังไง หนีไม่ได้ เนี่ยเป็นศาสตร์ที่แปลกมากเลยพระพุทธเจ้าเลยไม่สอนให้หนีทุกข์เพราะเราไม่สามารถจะหนีทุกข์ได้ เนื่องจากทุกข์ก็คือสิ่งที่เรียกว่าตัวเรานั่นเองสิ่งที่เรียกว่าตัวเราก็คือกายกับใจนี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านค้นพบวิธีการ ว่าทำยังไงเราจะสามารถอยู่กับกายกับใจโดยไม่ทุกข์ได้ ตรงนี้เราเป็นเรื่องอัศจรรย์มากถ้าเข้าใจการภาวนาเข้าใจการปฏิบัตินั้นเราจะพบว่าน่าทึ่งที่สุด เราอยู่กับกายอยู่กับใจอยู่กับทุกข์โดยที่เราไม่ทุกข์ได้ มีกายมีใจอยู่แต่ไม่แบกไม่หามกายกับใจเอาไว้ ไม่มีภาระทางจิตใจที่จะเกิดขึ้นอีก เนี่ยศาสตร์ของศาสนาพุทธน่าจะสอนจนกระทั่ง เราสามารถหลุดพ้นออกจากความทุกข์ได้ กายนี้ใจนี้ก็ยังมีอยู่ไปไหนก็ไปด้วยกันแต่ไม่ทุกข์ กายมันทุกข์นะใจมันทุกข์นะแต่ไม่มีเราที่เป็นทุกข์อีกต่อไปละ สิ่งเหล่านี้ฟังแล้วเหมือนปรัชญาฟังแล้วเหมือนยาก มันยากมากเลยถ้าเราไม่รู้วิธีปฏิบัติแต่พวกเรามีบุญมีวาสนามากนะ เรามีพระพุทธเจ้ามาบอกเราว่าวิธีปฏิบัติทำยังไงจิตของเราจะไม่ยึดถือกายไม่ยึดถือจิต ถ้าเราไม่ไปหยิบฉวยไว้มันก็ไม่หนักนะกายนี้จิตนี้ กายนี้ใจนี้เป็นของหนักนะพระพุทธเจ้าสอนนะบอกขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก บุคคลแบกของหนักพาไปเนี่ยย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวง เนี่ยเรามีวิธีปฏิบัติจนกระทั่งเราไม่หยิบฉวยกายไม่หยิบฉวยใจนะกายมีอยู่ใจมีอยู่แต่ ไม่หนัก หลวงพ่อยกตัวอย่างนะแก้วน้ำนี้นะ กับพลาสติกเนี่ย อันไหนจะหนักกว่ากัน เราเห็นอย่างนี้เราก็ต้องบอกว่าแก้วน้ำหนักกว่าใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่หยิบแก้วน้ำไว้เราถือแต่พลาสติกไว้เนี่ยนะพลาสติกจะหนักกว่า กายนี้ใจนี้ก็เหมือนกันนะโดยตัวของมันเป็นตัวทุกข์โดยตัวของมันเป็นของหนัก แต่ถ้าจิตเราไม่ไปหยิบฉวยมันขึ้นมานะจิตจะไม่หนัก จิตจะโล่งโปร่งเบา จิตใจจะกว้างขวางมีแต่ความรู้มีแต่ความตื่นมีแต่ความเบิกบานมีแต่ความสุข กลางวันก็มีความสุขกลางคืนก็มีความสุขอะไรเกิดขึ้นก็มีความสุขอย่างนั้นเอง เป็นศาสตร์ที่อัศจรรย์เป็นศาสตร์ที่น่าเรียนที่สุดนะ พวกเรามีบุญมีวาสนามากเลยที่เราได้เกิดมาในแผ่นดิน ซึ่งธรรมะอันนี้ยังดำรงอยู่ ยุคสมัยที่ธรรมะอันนี้ยังดำรงอยู่ ถ้าไม่มีธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีทางหรอกที่จะค้นพบวิธีที่จะอยู่กับกายกับใจโดยไม่ทุกข์ มันคล้ายๆที่ครูบาอาจารย์ท่านชอบเปรียบเทียบ เหมือนดอกบัว ดอกบัวเกิดจากโคลนจากตมนะดอกบัวอยู่ในน้ำดอกบัวไม่เปื้อนโคลนไม่เปื้อนตมดอกบัวไม่เคยเปื้อนน้ำไม่เปียก จิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยอยู่กับขันธ์ห้าอยู่กับกายอยู่กับใจนี่แหละแต่ไม่ทุกข์ ทำยังไงเราจะอยู่กับกายกับใจได้โดยไม่ทุกข์นะนี่คือวิธีการปฏิบัติธรรม พวกเราค่อยๆฟังนะไม่ยากเท่าที่คิดหรอก พระพุทธเจ้าสอนบอกว่าทุกข์ให้รู้ ทุกขังอริยสัจจังปริญเญยังเนี่ยต้องมีภาษาบาลีหน่อยได้ดูเป็นพระหน่อยนะ ทุกขังอริยสัจจังปริญเญยังทุกข์เป็นของที่ควรรู้ รู้แบบรู้รอบด้วยมีปรินะปริญเญยัง ทุกข์เป็นของที่ควรรู้รอบอะไรคือทุกข์กายกับใจคือทุกข์ถ้ากายไม่ทุกข์ใจไม่ทุกข์แล้วใครจะทุกข์ก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา ท่านบอกทุกข์ให้รู้ท่านไม่ได้บอกว่าทุกข์ให้ละ ท่านไม่ได้บอกให้ทุกข์ให้หนี แต่ผู้ปฏิบัติที่ไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ดีนะพอเจอทุกข์อยากจะหนีทุกข์อยากจะไม่พบทุกข์ บางคนเวลาทำบุญนะสมัยก่อนหลวงพ่อเคยเห็นเวลาทำบุญนะจบเลยนะอธิษฐานเจ้าพระคุณ ด้วยบุญอันนี้เกิดชาติใดฉันใดอย่าได้พบความทุกข์ นี่แหละกำลังอธิษฐานว่าเกิดชาติไหนก็อย่าได้นิพพาน ถ้าไม่รู้ทุกข์จะนิพพานไม่ได้ ถ้าไม่รู้ทุกข์จะนิพพานไม่ได้ รู้ทุกข์รู้ตามความเป็นจริงนะการที่เราเห็นกายเห็นใจตามความเป็นจริงนี่แหละเรียกว่าวิธีรู้ทุกข์ การเห็นกายเห็นใจตามความเป็นจริงมีชื่อเพราะๆนะว่าวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานว่าการเห็นอย่างวิเศษเลยการเห็นตรงตามความเป็นจริงเห็นกายตรงตามความเป็นจริงเห็นใจตรงตามความเป็นจริง ทุกข์ไม่ต้องหนีมันแต่ทุกข์ให้รู้มัน นี่ตรงนี้นะคนทั่วๆไปทำยังไงก็คิดไม่ออกหรอกว่าทุกข์ให้รู้มีแต่ทุกข์ให้ละทั้งนั้นนะทุกข์ให้หนีทุกข์ให้ละ พระพุทธเจ้าบอกทุกข์ให้รู้ สิ่งที่เรียกว่าทุกข์บอกแล้วว่าคือกายกับใจเพราะฉะนั้นงานของชาวพุทธเรานะคือการคอยรู้กายคอยรู้ใจ รู้ไปทำไมรู้เพื่อให้เห็นความจริงของกายของใจดูลงไปที่กายดูลงมาที่ใจคอยรู้สึกตัวไว้ ทำยังไงเราจะรู้กายรู้ใจได้เราต้องไม่ใจลอย ต้องไม่ใจลอยถ้าเมื่อไหร่เราใจลอยสังเกตไหมเวลาเราใจลอยเราไปคิดเรื่องโน้นเราไปคิดเรื่องนี้ ขณะที่เราไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้นะเรามีกายแต่เราลืมร่างกายไปเรามีใจเราก็ลืมจิตใจตัวเองจิตใจจะสุขจิตใจจะทุกข์จิตใจจะดีจิตใจจะร้ายเรามองไม่เห็นละ งั้นเมื่อไหร่เราลืมตัวเอง เมื่อไหร่ลืมตัวเอง เมื่อนั้นจะไม่รู้กายรู้ใจ เมื่อไหร่หลงไปคิด เราจะไม่รู้กายรู้ใจเราจะรู้แต่เรื่องที่คิด เป็นครูบาอาจารย์หลายองค์เลย ท่านเคยพูดเหมือนเหมือนกันอย่างหลวงปู่ดูลท่านบอกคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้ ถ้าคิดอยู่จะไม่รู้ถ้ารู้อยู่จะไม่คิด เพราะฉะนั้นเราคอยรู้ทันนะเวลาใจเราหลงไปคิดมันลืมกายมันลืมใจลืมความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นของการปฏิบัติธรรม ทำยังไงเราจะรู้สึกตัวขึ้นมาได้ไม่ยากหรอก ถ้าเมื่อไหร่เรารู้ว่าจิตเราแอบไปคิด ในฉับพลันนั้นเราจะตื่นขึ้นอย่างทันทีเลยนะ